ก็ให้ทุกท่านได้
วัดอโศการาม
เข้าสู่การประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้
ชุมพวง
ใกล้จะหลาเข้ามาเต็มทีแล้วเรา ใกล้จะหลาเข้ามาเต็มที
นครราชสีมา
แก่นเข้ามาแล้ว
5 โมงครึ่ง 5 โมง 40
แก่นเข้ามาเรื่อยๆ
คนใจดี คนใจกุศลก็
วันเวลาที่มันเคลื่อนไป ภารกิจภาระงานต่างๆก็เพิ่มขึ้น
ประดับงามเลย
วันนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องบายศรีนะครับ เครื่องบายศรีที่จะประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้นะครับ หลายท่านหลายคนก็ช่วยเตรียม ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะ หลายท่านที่จะไปเตรียมเครื่องประกอบเครื่องบายศรีนะครับ ข้าวหนมข้าวต้มนะครับ นางเล็บฝักบัว อะไรต่างๆก็เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ให้ครบให้ถ้วนนะ พอถึงเวลาพิธีจะได้ไม่ขาดไม่แคลนนะ จะได้ครบกัน ครบถ้วนทุกคนทุกท่านนะครับ ขออนุโมทนากับทุกท่านในการประกอบพิธีทุกขั้นตอนในวันพรุ่งนี้นะครับ เราถึงต้องนำเรียนอย่างนี้นะ ให้เข้าใจได้ตรงกันนะครับท่านครับ เข้าตรงกัน เข้าใจตรงกันนะครับ ให้ทุกท่านได้อนุญาตนะครับ ได้มาบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดอโศการามของเรานะครับ แห่งนี้นะครับ ในช่วงเวลาเย็นอย่างนี้นะ อากาศก็อ้าวๆ นิดนึงนะฮะ อ้าวๆ นิดนึงนะครับ แต่หลายคนหลายท่านหลายฝ่ายได้ทำหน้าที่กันก็เปลี่ยนเวรกันนะครับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเวรกันนะครับ ทำหน้าที่นะ พอตอนเย็นปั๊บเราเห็นแสงฟืนแสงไฟนะครับ ที่ประดับประดาได้สว่างขึ้นนะครับ ที่ประดับประดาได้สว่างขึ้นแล้วก็นะครับ ได้เพิ่มสีสันในการประกอบพิธีนะครับ ให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เมื่อคืนนี้สวดมนต์ข้ามปีนะครับ เมื่อคืนนี้สวดมนต์ข้ามปี เริ่มในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง เมื่อคืนนี้ ปิดบุญ 4 ทุ่ม ก็จะมาทำบุญให้มาแต่เช้า เดี๋ยวจะทำบุญไม่ทันนะครับ ทำบุญไม่ทัน
ซุ้มบายศรีมา แล้วทำเป็นเสาอโศก เย็นๆ กำลังเริ่มทยอยมา
ดีๆ ก็ดีๆ ลูก
คุณวิเชษฐ์ พิจิตรภา หรือพิจารณา เรียนขอตามสถานการณ์ มา
ขอดี ขอให้
คนใจบุญคนใจบุญ
ให้ชีวิต
เรียนเชิญที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพธูปเทียนทองหยอดร่วมกันกำลังศรัทธา ทำบุญวันนี้บุญไม่มีราคา อยู่ที่ใจของคนที่มาทำบุญ ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับ
ที่ห้าเนี่ย